อาร์เน่อ สล็อตแถลงข่าว พร้อมอัปเดตความพร้อมของทีมลิเวอร์พูลก่อนเกมในวันเสาร์นี้ กับอาการบาดเจ็บของอลิสซอน เบเกอร์ แน่นอนว่าอลิสซอนจะไม่อยู่ในทีมพรุ่งนี้ อูโก้ เอกีติเก้จะฝึกซ้อมอีกครั้งวันนี้ และเฟเดริโก เคซ่าเองก็จะซ้อมเหมือนกัน เราจะรอดูกันว่าพวกเขาจะพร้อมหรือไม่ในวันพรุ่งนี้อีกครั้ง ระยะเวลาในการฟื้นตัวอาการบาดเจ็บอลิสซอนนะหรอ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าการฟื้นตัวจะเร็วแค่ไหน ผมจะแปลกใจถ้าเขาพร้อมสำหรับเกมแรก หลังจากพักเบรกทีมชาติ กับผลงานของทีมในเกมที่แล้ว ผมเห็นทีมที่พยายามเล่นตั้งแต่ต้นจนจบวินาทีสุดท้าย เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ เราเก็บบอลจังหวะที่ 2 ได้มากกว่า ในเกมกับกาลาตาซารายเทียบกับเกมกับพาเลส เราเกือบจะได้ผลลัพธ์ตามที่เราต้องการแล้ว แต่ท้ายที่สุดมันก็ไม่เป็นไปตามที่เราคาดเอาไว้ กับจอร์จี้ มามาดาชวิลี่ที่จะก้าวเข้ามาแทนที่อลิซอนในตอนนี้ ตอนนี้เขามีโอกาสและสามารถทำสิ่งที่เคเลเฮอร์เคยทำมาหลายครั้งในอดีตได้ นั่นก็คือการเข้ามาแทนที่อลิซอนในเวลานี้ กับตำแหน่งแบ็คขวาที่ยังไม่นิ่ง ที่ผ่านมาคอนเนอร์ แบรดลีย์และเจอร์มี่ ฟริมปอง ต่างก็มีอาการบาดเจ็บ พวกเขาไม่สามารถลงเล่น 3 เกมใน 1 สัปดาห์ได้ เราต้องจัดการตำแหน่งนั้น และบางครั้งเราต้องทำการตัดสินใจให้โดมินิก โซโบสไลเข้ามาช่วยในตำแหน่งนี้ กับการวิพากษ์วิจารณ์ที่อิบราฮิมา โกนาเต้ได้รับในตอนนี้ 2 เกมหลังสุดชัดเจนว่าเราทำผิดพลาดหลายครั้ง ไม่ใช่แค่เขาคนเดียว แต่เกือบทุกคนที่เล่นผิดพลาด ซึ่งเราไม่คุ้นเคยกับอะไรแบบนั้น และนั่นเป็นสิ่งที่ต้องแก้ไขโดยเร็วที่สุด ถ้าคุณแพ้แบบที่เราเจอกับกาลาตาซารายและคริสตัลพาเลส การเสียบอลง่ายๆ คงไม่ช่วยอะไรหรอก เขาเป็นหนึ่งในนั้นโกนาเต้ แต่เขาไม่ใช่คนเดียวที่เป็นแบบนี้ แต่มันก็เคยเกิดขึ้นกับเขาอีกครั้งในทั้งสองเกมที่ผ่านมา กับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ เขาเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ต้องเผชิญกับคู่แข่งที่แตกต่าง จากช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลที่แล้ว ถ้าลองเปรียบเทียบเกมเยือนของเรากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนที่พวกเขาพยายามสร้างเกมจากแนวรับ กับนัดที่ 2 ที่โอนาน่าเน้นบอลยาว นั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนไป เราไม่ได้ทำประตูจากการเล่นแบบ Open Play ได้มากเท่าช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลที่แล้ว และนั่นคือสิ่งที่เรากำลังพยายามอย่างหนัก ยิ่งเราเล่นด้วยระบบใหม่มากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งดีกับทีมมากขึ้นเท่านั้น อาร์เน่อ สล็อตยอมรับว่าทีมกำลังดิ้นรนอย่างมาก เพื่อทำประตูให้ได้มากขึ้น เรายังต้องดิ้นรนอยู่บ้างกับการทำประตูจากการเล่นแบบ Open Play ตั้งแต่ครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้ว จนถึงต้นฤดูกาลนี้ มันยังไม่ได้ตามที่เราต้องการ และเรากำลังปรับและพยายามกันอยู่ในเวลานี้